ดาซื้ออะไร พิซซ่า พิซซ่าถาดเท่าไหร่อะพิซซ่า
ขาดเท่าไหร่คะเนี่ย
ห้าเก้า
มามามานี่นี่
อุ้ยควันลอยเลยอ่ะ
เพิ่มชีสได้ไหมมีเพิ่มชีสด้วยเหรอ
เป็นงานวัดนะ ประเพณี
เพิ่มชีสหน่อย
ขึ้นเขาเผาข้าวหลาม วันนี้ไม่ได้พาเดิน เดินขึ้นเขาเลยนะฮะวันนี้ คนเยอะมากเจ็บขาด้วย เดิน มาได้แต่ตรงซื้อของกินนะฮะ เจ็บขามากเลยฮะเลยทริปนี้เลย ไม่ได้พาขึ้นเขานะครับ
พัดลมอ่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานขึ้นเขาเผาข้าวหลามนะฮะ วัดเขาสุวรรณคีรีนะครับ น้องดาไปซื้ออะไรมา
ขนมปัง
อุ้ยควันออกเลยอ่ะ
เย็นหรือมันร้อนเย็น
อ่ะพ่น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 ใส่กล้องหน่อย พ่นใส่กล้องหน่อย อ๋อ เป็นอะไรนะเขาเรียก ปังเย็น คนเยอะมากนะฮะตอนนี้ ก็อยู่บริเวณ ที่ขายของนะฮะ เดินเที่ยวดูนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ข้าวหลามแล้วก็ของขาย นะครับ นี่อันนี้ก็มาซื้อลูกตาล
ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์
เนี่ยซื้อลูกตาลอยู่นะฮะตอนนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติมิตรทั้งหลาย มีคุณบิดามารดาเป็นต้น และผู้ที่
อร่อยป่ะ อร่อยไหม
จงได้โปรด
มันเย็นมือ
ตามความประสงค์
มันเย็นมือ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มันมันเย็นมันไม่ร้อนนะมันเป็นควันจากเย็นซื้ออะไรเมื่อกี้ซื้อลูกตาล ก็ซื้อลูกตาลมาถุงหนึ่งนะฮะ
ใกล้ๆหนูลูกตา
ไปกลับ เดินดู มีอะไรขายอีก กลับแล้ว
เชิญชิมอิ่มอร่อยกันได้นะคะ หมักถึงเครื่อง
เดินนี่ฝั่งนี้สิ
อร่อยจะลืมกลืน ย่างกันเกรียมๆเลยค่ะนกกระทาย่างกรอบ กิตตินันนกกระทาย่างสูตรต้นตำรับแม่สายอยู่ทางด้านนี้ค่ะ
ของขายเยอะมากเลยนะ
แม่เพิ่งเห็นสตรอเบอรี่
ส่วนมากก็เป็นของกินข้าวหลาม ของกินซะส่วนใหญ่ ก็มีวันนี้วันสุดท้ายเนาะงานขึ้นเขาเผาข้าวหลามนะ วัดเขาสุวรรณคีรีนะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเขามีแค่สองวันนะฮะเป็น เมื่อวานกับวันนี้นะครับ
เลยนะคะ คนเดินผ่านไปผ่านมานี่แอบกลืนน้ำลายกันเลยทีเดียว ราคาไม่แพงค่ะ น้ำจิ้มเราสูตรเด็ดเลยนะคะยิ่งเอานกกระทาหันเนี่ยย่างไฟเกรียมแบบนี้นะคะ แล้วกลิ่นเครื่องเทศ ไทยไปจิ้มกับน้ำจิ้มของเรา
รถมา
แม่รถ
คลิปนี้ก็กลับแล้วเนาะมาเที่ยวเฉยๆนะฮะ คนเยอะมากหาซื้อของกิน เดินเที่ยวเดินเล่น นะครับ อ่ายังไง คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ ไปพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปเนาะ ไปแล้วครับ